อืม เฮ้ยได้ปุ๊บ
เชิญเลย
เปิดมาสีชมพูโดนลุมตัว
ฮะ
ไลท์ผมไม่อยากไลท์เลยวะ
ทิ้งมือไหลจัว
ฮะใจเย็น ไลท์จัว เอ็นดอนผ่าน
จัว ไร กีเซ่บินไปช่องจี ในสภาพหงายจากนั้นไม่ได้จัวแต่ตี ฮิตจัว
ฮิจัว
เออ
เข้า
ตีฮิตจัวผ่าน
เทิร์นจัว ไลท์ รักเอเลนโคเออะไรวะเอราโด
เอราดู
เอเรด ฮึ
เข้าเลย
ไม่ใช่ นี่ไม่เจอ
ดอพลังแว่น
เฮ้ยมันใส่ดอดีผ่าน
พลังก็เฮียแล้ว
มันมาแล้วว่ะกีซี่
บายมักเซรอสดราก้อนหนึ่งใบในแดม เนี่ยฮะฮะ
ฮะ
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 เฮ้
คาราบาสหยิบยิง
เออ
ไม่เจอ เปิด เปิดดีไหม ไม่เปิด
จะทำอะไร
สิบสองแวน
เฮ้ยสิบสองแล้วปล่อยดิ เฮ้ยรออีกแล้ว
ดอ
ออกมาตัวโอ้ยแม่งใบเดิมเลย จังหวะนี้ จังหวะนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย อี ทำอะไรดีวะ
พี่ได้ไปก่อนนะพี่อย่าลืม
ก็ใช่เลยสิ อ่านแป๊บไม่ได้เล่นนาน
บาย
ไลท์สกิลสบาร์สอง ที่ติดชื่อดีลิท เมื่อเข้าแวนหรือเรียบวกห้าพันเข้าช่องแวนดีลิท
บานา
エターナルギルド。デリートエンド。
ไปเลย คอสกิลเมื่อลงแวนทูดีลิทจั่ว จากนั้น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 คนนี้ทำอะไรได้เออเออ อ้อ ข้อสกิลโซบาร์หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง เอ่อการทำการ ค้นหาดีลิทในชื่อสองใบ
อืม
และทิ้งไอ้พวกนั้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกที่หนึ่ง
ลูกชิ้น
ลูกที่สอง
โป๊ะ
ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยว แล้วถ้าทิ้งสองใบจั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นจากนั้นเอ้ยดอกเขาไม่มีอะไรเลย ไหลคอสกิลคาร์บาส โอ้ยแวนแวนเกียร์สามแม่งเอ้ย ไม่ต้องคาร์บาสคอไว้งั้นแหละ ตีแล้ว เหมือนเดียว
จะครบแล้ว
หมื่นหกแวน
เข้าเลย
ไว้เช็ค รอพลังข้างนี้ไปก่อน ยี่สิบสาม อยากผ่านเทิร์น
Stand Draw ร้องกาเวียล ได้รับแล้ว Imaginary Gift Protect
เฮ้ย
ซึ่งกูไม่ได้หยิบมา
อ้าว
ลืม เดี๋ยวไปหยิบแป๊บ
A few moments later. Two thousand years later. One eternity later.
ได้แล้ว
ไอ้พวก ไอ้
Imaginary Gift Protect นะ
เซลอสมันต้องมีจีโซนไหนด้วยไหม
ไม่ต่อ
อ้าวไม่ต้องเหรอ
อืม สไตล์ตั้งแต่ของเกสองแล้ว
อะไร
ถ้าหงายก็
ไม่ไม่ไม่ของฝั่ง
ของพี่อะ
เออสไตล์สตาร์
เซลอสของพี่อะ ถ้าสไตล์เป็นสตาร์ต้องมีจีโคนจีโซนหงายสามไป
มาต่อดิ
จากนั้นสกิลของกราเวียล Counter Blast Soul Blast หยิบแดมขึ้นมือ แดมหนึ่งใบไปใต้กอง จากนั้นทำการเช็คสอง damage ดอกกราเวียล
สี่แล้ว
จากนั้น ขอ หยิบ
บลัด
อาเวียล
ยัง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 
ขอ
เฮ้ย
เข้าสู่ช่วง โจมตี ยี่สิบเอ้ย ยี่สิบสอง
ยี่สองเลย
ก็ปัดแล้วนะ
กูจีโซนแป๊บ กิมมิกจริงๆไอ้เฟนี่ โอ้ย ไป
First check Second check
ยัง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 
โจมตี โจมตี
โจมตีสอง
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเลยเหรอ ปล่อย
พาเธอ
เทิร์นจัว ไวเลย
วาง ดีลีเตอร์งั้นเหรอ
วอทู
ฟอร์ทูซะด้วย ก็อาจจะกระแทกทีเดียวให้ตายไปเลย
ใช่แล้ว
ดังนั้นนายจะต้องดิสมือ ไม่ใช่ เอ้ยคาราบาดิสมือดีลีท
คาราบาหนึ่ง ทิ้งหนึ่งใบไม่การเจ็บดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มือโอ้โหไม่หนักละ อืมหืม กดก็ได้ ลีด อัลติเมทสไตล์
ก็เฮียละ
ไม่เฮียหรอกอืม
ฮะ ปรับเพิ่มลดเป็นศูนย์อย่างนั้นเหรอ
ทำไม <laughs> แล้วกูจะกดทำไม อะไรกูเนี่ย
งงว่ะ งานอัลติเมทสไตร์
อย่างงเขิน อีก
ถึงกิฟต์นั่นเหรอ
ที ไม่เอาผิดตัวอีกเนาะ อย่างงงอย่างงงเขิน หงายเป็นอเมตี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องหงายเป็น เอพวกดีลีทหงายตัวนี้ ไม่เหลืออเมตี้แหละ เออ อย่าสรรหาสาระนะครับคลิปนี้มั่วหมดแล้ว เอาโพลิกออก ขึ้นไปลูก เฮ้ยผิดใบอีกเนาะ อีกลูก แปดพัน อีเฟกไม่เทค
ไม่ป้องกัน Over trigger
ไม่ติด
ไม่ติดแต่ว่า จัว
อืม
และ น้อยเซรอสดราก้อนหนึ่งใบ
อืม บายหลุมหนึ่ง
Vanish Delete
อืม เออ
โจมตีงั้นเหรอ
ตีเลย
ป้องกัน
เอ้ยพีจีเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ หนึ่ง สอง สแตนพลังข้าง ตีทีสิบ
ยิง ผ่านแล้ว
ได้ดิ
วาระสุดท้ายของแกมาถึงแล้วไรกาเบรียล Imaginary Gift Protect จากนั้น Ultimate Strike
เฮ้ยเยอะจังวะ
สวิงมันมูฟหลุมด้วยวะ
เลือกการ์ดใบอื่นที่อยู่บนเซอร์เคิล
ไปใส่หลุมว้า
ทำไมทำอย่างนี้วะ
โจมตี
เออ
แวนการ์ด
โอ้ยปล่อย
พิปไดฮิล
ไม่ฮิวอีก
ยิงได้ดอดอได้
โอ้หมดแล้ว
บ้าละ
โอกาสอัลติเมทสุดท้าย
สองหมื่นห้าโจมตี
เออโอ้โห
สองหมื่นห้าโจมตี
เจ็ดการ์ดไปกดสองแปด
ผ่านเทิร์น
แย่แล้ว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 แย่สุดๆไปเลยทำไมทำอย่างนั้นเราทำไมทำอย่างนั้นหืม
มึงเป็นใครกูไม่ได้อนุญาตให้มึงมา
ดีๆมันไม่ได้
<laughs> อะไรวะเนี่ยแขกไม่ได้รับเชิญ
เอ้ยมีอะไรบ้างวะโอ้ยังยัง
เหลือวิธีชนะอย่างนั้นเหรอ
ไร
บ้าน่า
อะไรอะสไตล์
มึงเห็นมือกูไหมเนี่ย
เห็น
โจ
อีกทีดิ
ออกไป
โอ้โหโลคิมันต้องได้ดิวะมันจะมันจะรู้แต่แบบโอ้โหแม่งพอนี้ก็จะโดนดีๆโอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวตีไม่เข้านี่หว่าคอเพื่อ
อืม Perfect guard
นิวเอาวะนี่
ขอขอบคุณสำหรับอาหาร
เกมสองในจังหวะนี้